สวัสดีค่ะ มาพบกับสไตล์วานะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะคะ Prism Live Studio นะคะจาก Inside YouTube นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง live stream นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่า Inside YouTube คือสำหรับคนที่ทำ YouTube เบื้องต้นเท่านั้น แล้วคนที่ยังอยากจะรู้คนที่ยังไม่เก่งนะคะสไตล์จะบอกว่า Inside YouTube สามารถที่จะช่วยให้คุณทำ live stream ได้เก่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะปรับปกช่องปกคลิปอะไรแบบนี้ได้เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเปิดกลุ่มเป็นประมาณกลุ่มเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับการทำ YouTube เปิดช่อง ตั้งแต่ยังไม่มีช่องแล้วก็มาเปิดช่องนะคะแล้วก็แนะวิธีการที่แบบคุณเหมาะที่จะทำคอนเทนต์แบบไหนเนาะ แล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการไลฟ์สด แล้วก็แนะนำแอปพลิเคชันที่ไลฟ์เดี๋ยวนี้ตลาดการไลฟ์มันแบบบูมมากๆ ใครๆเขาก็ไลฟ์กันนะคะ ก็เลยจะบอกว่าแอปไหนบ้างที่หลายๆคนยังไม่รู้วันนี้สตาร์จะเอามาแนะนำนะคะ ก็ถ้าเป็นคนที่ใช้ iPhone นะคะ ก็ใช้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากนะคะ ใช้ได้กับทุกแอปที่เอ่ยมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ Android ก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงเนาะ อย่างเช่นอันแรกเลยที่ชอบมากๆเวลาไลฟ์ iPhone แล้ว Android ทำไม่ได้ก็คือว่า wirecast Go นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ใส่ชื่อแอปพลิเคชันไว้ในช่องคำอธิบายนะคะ ว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างนะคะ wirecast Go แล้วก็มี camera fi อันนี้ก็ใช้กับ iPhone นะคะ แล้วก็ Prism ที่ Star Live อยู่วันนี้นะคะ ก็คือใช้แอปพลิเคชัน Prism Live Studio นะคะวันนี้ และก็อีกอันนึงก็คือมีแอปพลิเคชันของ OBS นะคะ OBS นี่ ใช้กับคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น Streamlab นะคะ Streamlab เป็นแอปพลิเคชันเป็นมาในรูปแบบของแอปนะคะ ก็จะใช้กับโทรศัพท์ได้เลยใช้ได้ทั้ง iPhone และก็ ใช้ได้ทั้ง Android ด้วยนะคะ แล้วมันมีความน่าใช้ตรงที่เพราะมันใส่ layer ได้หลายอย่างมากนะคะ สามารถที่จะ share screen ได้ สามารถที่จะใส่ layer ที่เป็นรูปภาพ แท็กข้อความได้หลายอย่างมากนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น web based นะคะ เป็น web based ก็คือ OBS กับ StreamYard ใช้แอปอะไรดีคะ มีเยอะมากเลยค่ะ พี่หน่อยอยากจะใช้อะไรคะ สตาร์โดยส่วนตัวแล้วนะคะ Prism ก็ถือว่าดีนะคะ Prism ก็ถือว่าดี แต่มันแล้วแต่คนชอบ Prism จะมีลูกเล่นเยอะนิดนึง แต่มันก็จะมีอันอื่น ที่มันไม่ได้มีสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยของ OBS ของ Streamlab เนาะ OBS กับ StreamYard ใช้ในคอม แล้วก็ StreamYard ก็ตั้งใช้มือถือได้ <laughs> สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ยสตาร์จะบอกว่า แล้วก็มันมี แอปที่เป็น Streamlab มันใส่ layer แบบรูปภาพได้ใส่เดี๋ยววันหลังมันมาไลฟ์ Streamlab ให้ดูมันมี layer แล้วเราสามารถดึงงานเข้ามาทำได้ในแอปนั้นๆด้วย แต่ว่าถ้าแบบไลฟ์คุยสนุกอยากมีลูกเล่นกิ๊บเก๋อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอันนี้เดี๋ยวสตาร์ลองทำให้ดูมันใช้ของ อันนี้ อ๋อเพราะว่าสตาร์ใช้ความชัด1 1080 มันก็เลยใส่พวกสติกเกอร์อะไรไม่ได้เยอะของ Prism แต่ว่าถ้าเกิด Star จะใช้ แค่720 อันนี้ความชัดมันไม่ได้ชัดมาก เราก็สามารถที่จะดึงสติกเกอร์อะไรพวกนี้มาได้นะคะ ก็ มันดีคนละอย่างแล้วแต่คนชอบ ถ้าสมมติว่าคนที่เขาสอนทำนู่นทำนี่เขาก็จะใช้ OBS หรือว่า Streamlab อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาไลฟ์ฟุ้งฟิ้งพูดคุยกับเพื่อนก็จะใช้ ของ Prism ถ้าเกิดว่าจะไลฟ์สัมภาษณ์นะคะ จะไลฟ์สัมภาษณ์ก็จะมีของ StreamYard ที่ดึงคนขึ้นมาคุยด้วยอย่างเงี้ยได้ถึง 6 คนนะคะ เป็น web-based เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีของ ecamm ecamm เนี่ยจะใช้กับ Windows ไม่ได้ แล้วก็จะใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้ ecamm ต้องใช้กับ Mac ได้เท่านั้น ภาพชัดน่าจะดี เอาภาพชัดใช่ไหมคะ ภาพชัดก็ อยู่ที่สัญญาณโทรศัพท์ด้วย แล้วก็อยู่ที่แอปพลิเคชันด้วย อันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ มันเป็นฟิลเตอร์ ถ้าเกี่ยวกับภาพชัด อันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่เราสามารถปรับได้นะคะ อันนี้ ใน YouTube เองก็มีฟิลเตอร์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ใน Prism ก็มีฟิลเตอร์เป็นแบบเป็นร้อยๆเลยนะคะ อันนี้ฟิลเตอร์ของ Prism นะคะ ก็มีหลายแบบมากๆ นี่คือสามารถที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้นะคะ ภาพก็ชัดจะเป็นต้องตั้งให้สูงไว้เนาะ ประมาณ Full HD เนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ใช้แสงที่แบบ นี่นั่งตรงหน้าต่างแล้วมีมานั่งตอนประมาณนี้แสงมันก็จะจ้านิดนึงโดยไม่ต้องมีไฟมีอะไรทั้งสิ้น แล้วก็มีแอปอื่นๆด้วยเนี่ยสตาร์จดไว้เพราะว่ามันมีเยอะจนจำทั้งหมดไม่ได้ มีเยอะมาก กดกลับก่อน โอเคมาแล้วนะคะ เรื่องลูกเล่นเล่นกันเองนี่แหละสนุกดีใช่ไหมคะ เอาภาพชัดไว้ก่อนใช่ไหมบางทีเห็นพี่คนหนึ่งเขาไลฟ์แล้วเขาก็มีดอกไม้บนหัวมีโบมีแว่นตามีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้ได้แต่สตาร์ไม่ได้ใช้เพราะว่าสตาร์ไม่ค่อยชอบอะไรฟุ้งฟิ้งสตาร์มาแบบว่าแนวเคลียร์เคลียร์แล้วก็มาเล่นกันเองในนี้ แล้วก็มันมีแอปที่ใช้กับโทรศัพท์ทั่วไปก็มี camera fi ที่เขาใช้กันเยอะมากๆ <laughs> เป็นยังไงสตาร์เข้าไปดูใน Facebook อยู่นะของพี่หน่อยที่แบบว่าว่างมากใช่ไหมคะ ก็เลยเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเห็นแวบๆเมื่อกี้ไม่รู้เล่น TikTok หรือเล่นอะไรนะคะ ดูสนุกเชียว ก็อยากจะเล่นบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ว่างที่จะเล่นขนาดนั้นคนอื่นเขาไม่มีงานแต่สตาร์แบบรู้สึกเหมือนทำงานเยอะกว่าตอนที่ไม่ได้ล็อกดาวน์อะไรอย่างนี้ เราก็มีแอป ที่ในของ Apple เนาะถ้าใครแฟนคลับสาวก Apple ก็จะมี Bigo Live บ้านพี่จูใช่บ้านพี่จูใช้บ่อยสตาร์จะใช้ใน Star UK Star TV แต่ Star ใช้ไม่ได้เพราะว่า YouTube ไม่อนุญาตให้ใช้ก็เลยพอมาเริ่มใช้ใน Insight ก็ใช้ได้แล้วก็มันรู้สึกว่าใช้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้โดนดีดออก ทีนี้ก็เริ่มใช้มาตลอดแต่ถ้าสมมติว่าล็อกเข้าไปที่ Star UK Star TV เมื่อไหร่ครั้งแรกมันโดนดีดออกเลยเพราะว่าสาเหตุคือครั้งแรกที่ใช้เลยแล้วเปิดใช้ทำไม่เป็นก็เลยลองเปิดดูพอเปิดดูแล้วก็มันเราไม่ได้พูดอะไรแค่เปิดดูเปิดเล่นลูกเล่นกดโน่นนี่นี่แล้ว YouTube คงจะเห็นว่ามาทำอะไรแบบไม่เห็นมีสาระไม่เห็นพูดอะไรมาแค่ยิ้มยิ้มหน้ากล้องแบบนี้ฉันดีดคุณออกเลยละกันอะไรแบบเนี้ยแต่พอเข้ามาในนี้แล้วก็ <laughs> ไม่มีเวลาก็ต้องมีใช่ไหมคะ15 วิ กำลังเรียนรู้จากกริยาอยู่จริงๆอะถ้าจะทำมันก็ทำได้แหละแต่แบบหาข้ออ้างไงคะสวัสดีค่ะพี่พลอยทักทายนะคะ มาแนะนำแอปพลิเคชันเดี๋ยวอยากจะเอา vMix มาลองเล่นดูนะคะเดี๋ยว vMix เดี๋ยวรอวันหลังนะคะป้าก็ยังไม่ได้ใช้ลองดูนะคะลองดูลองใช้ดูเพราะว่า พอมันเหมือนโดนเด้งออกครั้งนึงแล้วอ่ะมันจะไม่ให้ใช้เพราะ Star โดนอันนี้คือโดนกั้นโดนปิดกั้นไปแล้วนะคะ Prism ใช้กับ Star UK Star TV ไม่ได้นะคะ ก็เลยกะว่าจะรอสักพักเผื่อระบบมันจะลืมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เข้ามาไลฟ์ใน เนี้ยพอเหมือนเราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วเราแค่มาเปลี่ยนหัวข้อแล้วเราก็กดไลฟ์ในนี้ใน Insight มันก็เข้ามาอัตโนมัติเลยซึ่งมันดีมากๆนะคะและก็ มีแอปที่ใช้กับ Apple ถ้าใครสาวก Apple Star ไม่แน่ใจว่า Bigo Live นี่ค่ะ Bigo Live นี่นะคะมันสามารถใช้กับ Android หรือเปล่ายังไม่ได้เช็คนะคะแต่แน่นอนว่า Apple ใช้ได้แน่นอนแล้วก็ Coco นะคะ Coco Live COCO Coco Live Stream นะคะถ้าใครแบบอยากลองนะคะก็ได้และสำหรับสาวกคนที่ชอบเกมนะคะสายเกมเล่นเกมนะคะก็แนะนำ Twitch นะคะแนะนำ Twitch ในการใช้ cast เกมหรือว่าใช้ไลฟ์เกี่ยวกับการทำเกมนะคะอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆสำหรับคนที่ทำเกมนั่นเองนะคะ และก็นี่คือการแนะนำแอปไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสตาร์จะเอาทุกแอปที่ mention เอ่ยขึ้นมาจะไว้ใน หลัง ในช่องคำอธิบายแล้วทุกคนก็จะได้แบบไปค้นหาง่ายๆเนาะแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องเซนต้าถ้าน้องเซนต้าเข้ามาดูย้อนหลังนะคะเพราะว่าน้องเซนต้าก็แบบวันก่อนส่งข้อความมาพูดถึงเรื่องการสร้างรายได้เปิดสร้างรายได้อะไรแบบนี้น้องผ่านแล้วนะคะน้องเซนต้ารอนานนิดนึงนะคะน้องเซนต้าผ่านได้อีเมลรับอนุมัติ ว่าชั่วโมงผ่านอะไรอย่างเงี้ยวันที่ 18 แต่ว่าน้องเพิ่งจะผ่านเมื่อวันที่น้องเพิ่งจะอนุมัติอีก ได้รับยืนยันว่าโฆษณาลงได้เมื่อตอนวันที่ 10 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นของน้องซานต้าก็จะใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์ในการอนุมัติ แต่ตอนนี้น้องก็มีโฆษณาเรียบร้อยแล้ว พี่สตาร์ดีใจด้วยนะคะ ถ้าน้องมาดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เอาพี่สตาร์ไปโปรโมทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวสตาร์จะเอา หลายคนส่งข้อความมา ตั้งค่า StreamYard ยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าจะตั้งค่าไลฟ์ด้วยมือถือ แล้วก็อยากจะไลฟ์ด้วยมือถือเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ กับการตั้งค่าของ StreamYard เนาะการตั้งค่าแล้วก็มีอะไรอีก วันนี้จะมาฝากหลายเรื่องว้าว ดีใจด้วยใช่ใช่น้องผ่านแล้วน้องมีโคแล้วไปดูโคให้น้องได้นะคะ ที่โลลี่เซนเนาะโซลี่ชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่อน้องจำชื่อไม่ค่อยได้ แต่ก็นี่แหละของน้องเซนต้ามีอยู่คนเดียวนะคะ ที่ไม่เหมือนใครเราก็ไม่มีใครเหมือนเนาะน้องก็คุยเรื่องวิกเรื่องการดูแลเรื่องแต่งหน้าเรื่องการดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ รอนานเพราะว่าต้องตามคิวค่ะ ตามคิวช่วงนี้มันคิวยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ลุ้นคนต่อไปอาจจะเป็นของพี่มนอิตาลีนะคะ ไม่รู้ว่าผ่านหรือยังนะคะ รอลุ้นนะคะ น่าจะประมาณใช้ประมาณ 3-4 อาทิตย์เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องรอนานนิดนึงช่วงนี้นะคะ แต่พูดถึงของน้องเซนต้าคือน้องไม่ได้คุยเรื่องโควิดอะไรเลยนะคะ มันก็นานขนาดนี้เพราะว่า มันต้องตามคิวเนาะโอเคของ Star ผ่านวันที่ 14 ของ Star ครบชั่วโมงวันที่ 14 แล้ววันที่ 15 คือได้ แต่ของน้องอะ่ะเกินสตาร์มา 3 วันเอง ก็เลยต้องรอเป็น 3 อาทิตย์เลย ก็เชื่อว่าหลายๆคนไม่ มันไม่ใช่ว่าเฉพาะมันอยู่ที่area ด้วยหละมั้งว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ที่ YouTube อยู่เนาะแล้วก็ มันต้องรอนานที่สำคัญ เพราะว่าพนักงานเขาน้อย แล้วใช้เครื่องตรวจสอบทั้งหมดที่เป็น คอมพิวเตอร์ระบบอัตโนมัติเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็จะบอกว่ามาไม่นานนะคะ มาคุยเสร็จแล้วก็จะไปอาจจะอยู่ไม่ถึง 20 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครมาดูย้อนหลังก็แต่จะบอกว่า ถ้าใครมีคำถามอีกเรื่องหนึ่งยังไม่จบเมื่อคืนนี้มีน้องหรือว่าพี่ก็ไม่รู้นะคะ ส่งไลน์เข้ามาน่ารักมากๆ บอกว่าให้สตาร์ช่วยทำปกช่องให้ แล้วก็อยากให้สตาร์อยากเรียนรู้มากมากๆเกี่ยวกับเรื่องปกช่องเดี๋ยวสตาร์ก็จะใส่ลิงก์ปกช่องไว้ให้ด้วยนะคะ วิธีการทำปกช่องแล้วก็พรุ่งนี้จะมาคุยเรื่องการทำปกช่องด้วยแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะคะ ถ้าคนไหนเป็นแล้วก็ข้ามไปได้นะคะพรุ่งนี้สตาร์ก็จะมาคุยต่อเรื่อง stream ของ Stream Now นะคะ มีต้องใส่อะไรบ้าง มี Server URL แล้วก็ Stream Key แล้วก็ Stream Name นะคะ แล้วก็ Stream URL แล้วก็พรุ่งนี้ก็คุยเรื่อง vMix อีกนิดนึง แล้วก็คุยเรื่องปกช่องแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้ในการทำปกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ คลาสไว้ให้เกี่ยวกับลองเช็คดูได้นะคะ ข้างบนนี้ <laughs> ในการทำปกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสตาร์ต้องจดเพราะสตาร์จะขี้ลืมมากๆนะคะ การทำปก ก็มีเท่านี้นะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมไปดู Star UK Star TV ให้ด้วยเนาะ <laughs> ฝากบ้านตลอดเลยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณพี่หน่อยพี่พลอยแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะ ทุกๆคนเลย บ๊ายบายค่ะ โอเค end.